สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใช้ method add ที่รับพารามิเตอร์เป็น BigInteger ในคลาส java.math.BigInteger กันครับ แบบคร่าวๆกัน อย่างอื่นเลยแล้วก็สร้างตัวแปรมาก่อนครับ BigInteger big 1แล้วนะครับ ผมก็ new BigInteger มา ในนี้ผมก็ให้มันเท่ากับ 12 แล้วกัน จากนั้นเราก็ import class นี้มาครับ แล้วก็ import java.math.BigInteger จากนั้นผมก็สร้างอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ให้เป็น 11 แล้วกันครับ ให้เป็น big 2 ครับ ผมจะใช้ method add method add วิธีการง่ายก็ ผมใช้ big 1 มันจะมีคำสั่ง add อยู่นะครับ ในฟังก์ชัน add ก็เป็นมันจะ return BigInteger นะครับ ที่เป็น value ของตัวมันเองแล้วก็บวก value ที่ส่งเข้ามานะครับ return this ก็คือตัวมันแล้วก็กับ value นะครับ บอกว่า value เนี่ยก็คือค่าที่ add ใน BigInteger นะครับ ผมจะใช้ big 1 add กับ big 2 เห็นไหมครับ เมื่อกี้บอกว่า ผมใส่ value เข้าไป แล้วก็ค่า return จะเป็นค่าของมันกับ value ค่าของมันก็คือ 12 บวกกับ value คือ 11 ลองมาพิมพ์ดูครับ12 บวก 11 ก็เป็น 23 นะครับ ลองรันดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ค่า 23 จากนั้นเราลองมาดูค่า big 1 กับ big 2 กันครับ เมื่อบวกกันแล้วค่ามันจะเป็นเท่าไหร่ เวลาบวกกันค่าจะได้ 23 แต่ตัวมันเองมันก็ยังเท่ากับ 12 กับ 11 อยู่นะครับ big 1 ก็เท่ากับ 12 big 2 ก็ยังเท่ากับ 11 อยู่นะ แต่ถ้าเราเอา big 3 มารับล่ะ ถ้าเราอยากได้ค่าค่าหนึ่งที่มันเป็นแบบ big 3 นะครับ จะได้ค่า ผมอยากได้ค่าค่าหนึ่งที่เอาไว้เก็บ big 1 กับ big 2 ผมก็สร้าง big 3 มานะ ก็ลองรันดู ผมก็ใช้ทั้ง2ทั้ง3ครับลองรันดูครับ จากโค้ดนะครับ ลองรันดูก่อนก็ได้ครับ มันก็จะได้ค่า 23 23 นี่ก็มาจากบรรทัดนี้นะครับ ก็มาจาก big 1บวกกับ big 2ก็เท่ากับ 12 บวกกับ 11 ก็เป็น 23 จากนั้นก็ print big 1กับ big 2 big 1ก็เป็น 11หรือ 12 เท่าเดิมนะครับ big 2ก็เป็น 11 เท่าเดิม จากนั้นผมก็สร้าง big 3มาให้เท่ากับ big 1บวกกับ big 2มันก็ได้เท่ากับ 23ใช่ครับ big 3มันเท่ากับ 23 จากนั้นผมก็ print big 1 big 2 big 3 big 1มันก็ต้องเท่ากับค่าเดิมนะครับ 12 big 2ก็ยังเท่ากับเท่าเดิม 11 จากนั้น big 3ก็เท่ากับ big 1กับบวก big 2ก็เป็น 23 นะครับ สำหรับ method add ใน BigInteger ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ